There's a song in my heart, oh, telling me I should move, that I won't give up. Oh, it's making the way for me. So I'll keep soldiering on.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ Win It's OK นะครับ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายเพื่อนๆนี่คือใคร
เรามาได้งานอะไรวันนี้เอาเหรอ
ไม่ใช่เอาทักทายตัวก่อน
เบสครับ
เฟิร์สครับ
น้ำนิ่งค่ะ
นี่ทำไมไม่ถอดแมสน่ะ
ไปเลย
โควิดหมดแล้วเนี่ย
โอเคเถอะ
อ๋อ
เลิกงานมาไม่สวยแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวรอข้างในนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปพี่เบสวันนี้เรามาที่งานอะไรพี่เบส งานอะไรงานอะไรงาน
บูธเฟสสากลเลยนะ
ไหนไม่ใช่สากล นี่คืองาน
งาน Coca-Cola Food Fest
Coca-Cola Food Fest นะครับผมเขาก็คืองานรวมร้านเด็ดในจังหวัดภูเก็ตมา
ใช่จัดขึ้นที่ลานมังกร แล้วก็จัดขึ้นวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ธันวานี้นะคะ
โอ้โห มีนิดเดียวเองนี่เรามาวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
14
ก็คือจะหมดแล้ววันสุดท้าย เกือบสุดท้ายแล้วนะฮะ
นี่ เราดูตารางเวทีกันไหม
ไหนตารางเวที
นี่ของวันนี้มีชดาแบนของน้องๆนักเรียน
ภูเก็ตวิทย์
สตรี เอ้ยภูเก็ตวิทย์ <laughs>
อ๋อชื่อชดาแบน มีนานแล้วยังเนี่ยวงนี้
มีนานแล้ว
จะเป็นน่าจะรู้เพราะว่าเรียนภูเก็ตวิทย์มา
พอเราไม่ได้ชื่อชดาแบนนะได้ชื่อโอเอ๋วแบนนะเมื่อก่อน
ชื่ออะไร <laughs> วงนี้จบไปนาน <laughs> ล่มจมไปนาน
โอเอ๋ว
ไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง
โอเคเราไปดูข้างในกันดีกว่าฮะว่าข้างในเนี่ยเท่าที่จำได้ที่ดูใน TikTok มา
เดี๋ยวต่อเรื่อง
ก็จะมี TikTok ป่ะ
โอ้ย
เราดู TikTok เยอะก็จะมีร้านอาหารค่อนข้างมากมายวันนี้ก็มีเวทีด้วยนะฮะเวทีใหญ่
ขึ้นไปร้องเพลงปะล่ะ
ใช่ไหมคุณทัก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อ
เบอร์เกอร์ไหม
กี้ถ่ายคลิปซิปรั่ว
อะไรซิปรั่ว
สิบรั่ว เขาถ่ายอยู่
<laughs> นี่ฮะก็โซนนี้ก็จะเป็นเหมือน
ไม่เห็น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 
food truck
ไม่เห็นไม่เห็น
ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไม food truck เขาอย่างนี้เขาต้องเช่าที่ปะ
น่าจะนะต้องเช่าอยู่แล้วแหละ หรือไม่รู้ข้อมูลเหมือนกัน
ทำไมพี่เบสไม่หาข้อมูลน่ะ
เราก็มากินอย่างเดียวนะไม่ได้ทำ
<laughs> เหมือนกัน ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเข้ามาเลย
ทาโกยากิ
เฮ้ย ทาโกยากิร้านนี้น่ารักมาก พี่เบสนี่เราเดินมากี่นาทีได้
ประมาณ5 ทีนะ
5 นาทีนี่คือ
คือมันคือ
สุดทางแล้วเหรอ
ความยาวของงานแต่มันมีข้างหลังข้าง
อ๋อ
มีอีกประมาณ2ทางเดิน ตรงนั้นอีก
นี่เราไม่ได้ไปเดินข้างในทีนะ
ใช่เราเดินแค่ตรงล็อกที่เป็นโซนข้างนอก
อ๋อใช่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 จริงจริงจริงเราก็เลยคิดว่าหมดแล้วไงเพราะว่ามันสุดทางแล้ว
เป็นฟู้ดทรัค ใช่ใช่
ถูกไหม
อะไรหิ่งห้อยใช่ไหม
ไหนหิ่งห้อย What is it
อีกนะหิ่งห้อย
หิ่งห้อย
หิ่งห้อย หิ่งห้อย
อ๋อมันหมุนเองมันหมุนเองนึกว่าแบบเราต้องไปโดนอะไรอย่างนี้
ฟากิ
เหมือนแมวเลยแบบจับ
<laughs> เออน่ารักจังเลย พี่เบสรู้สึกยังไงบ้างกับการมาดู ลำกระบี่กระบองไฟ
รู้สึกยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ยังหิวเพราะยังไม่กินที
<laughs> ถูก
เรามาดูเดินบรรยากาศรอบงานอยู่แล้วก็วนเข้าไป
ใช่ใช่ถูกต้อง
ดูว่ามีอะไรกินอีกบ้าง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แค่ตอนนี้มาดูว่าทำไมคนมาดูเยอะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลานมังกรครับเพราะว่าเรามีมังกรตัวใหญ่ตัวนี้
ถ้าเป็นตัวอื่นก็เป็นร้านอื่น
ถูกต้องถ้าเป็นลาน ไอหมาลักกี้อ่ะ
ก็เป็นลา
ลานหมาปัก
น
<laughs> แล้ว
ไม่หาอะไรนะมัน
อ๋อเหรอลานอะไรอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวคิดไม่ทัน
ต้องให้เวลาคิดมุกบ้าง เอาละตอนนี้เราก็มาจุดศูนย์กลางของโซนอาหารแล้วนะฮะ คือทุกคนตอนนี้ก็ โต๊ะมันไม่มีเลยนะ เพราะว่ามันเต็มหมดคนมาเดินงานค่อนข้าง เยอะมาก แล้วเราก็ ยังคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรกัน
ใช่มีหมี่หงเกี้ยมไหม
ฮกเกี้ยนเธอจะกินเหรอ
กิน
ไหน มีผัดฮกเกี้ยน
เดินเลยเดี๋ยวเดินเลยไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินเลยไปก่อนเดินเลยไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยรีบไปเลย รีบไปจังเลย นี่เป็นร้านหมี่ฮกเกี้ยนโบราณนะครับผม พบคนอยากกิน อีกแล้วครับท่าน คือ
แค่แต่ต่าง
พอดีเป๊ะแบบ
กินเยอะไปไหม <laughs> หลายอย่างแล้วเนี่ย
ทาโกยากิ
มันน้อยไปเราต้องประมาณสักกินประมาณสัก15
มันน้อยไป
ร้านนะมันจะได้มีความหลากหลายในการรีวิว
ใช่ใช่
มัน แต่กระเพาะพื้นที่เรามันไม่ค่อยพอจริงๆและ
มันก็ใส่อะไรนิดหน่อยไงกินคนละลูก
เออ
ที่เหลือ
ที่เหลือก็เดี๋ยวกิน
อ๋อ
ให้ลักกี้กิน
โอเคสั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้วนี่สั่ง2ถ้วยเลย
สั่งแล้ว
ทาโกยากิเนี่ยนะ
เพราะอันนี้มันเราถนัดไงอะไรเรากินได้
อ๋อ
ใช่
ประมาณคนละ6ลูกได้เลย
อ๋อเป็นราคาเดียวเลยใช่ไหมฮะเนี่ย6
ใช่
ลูก60 บาท บรรยากาศเหมือนร้านญี่ปุ่นเลยอ่ะที่โอกินาว่าเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อัน นั้นโตเกียว
อ๋อโอเคโทษที <laughs> ไหนลองชิมดิ
ร้อน
โอ้โห น่ากินนะเนี่ยชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไรเนี่ย ทาโกะแบร์ เป็นไงรสชาติ
อร่อย
นี่ใส่ไส้อะไรอ่ะ
ปลาหมึก อร่อย
ไหนเอามาชิมหน่อยดิ ร้อนมากเลยเหรอ
นิดนึงอร่อยเนาะ ทำอร่อย
อืม
อร่อย
อืม อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน แนะนำเลยร้านเนี้ยทาโกยากิไม่ใช่ทาโกยากิปลอมแบบตาม <laughs> ตลาดนัดนะ คือมันก็ไม่มีอะไรปลอมหรอกแต่ว่ารสชาติเขา ค่อนข้าง ทำออกมาได้ดี ตอนนี้หลังจากที่เราก็ได้ไปค่อนข้างหลายเมนูนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราลืมไปก็คือกล้วยปิ้งที่เราจองเอาไว้ แต่การจองนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้หรือเปล่าเพราะว่า เราไม่ได้จ่ายตังค์ไว้ <laughs> บอกปากเปล่าไม่น่าเขาไม่น่าจะเก็บไว้ให้นะ น่าจะยาก มาแล้วร้านกล้วยปิ้งโก้ กล้วยปิ้งโก้หรือกล้วยปิ้งโก้อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่
จ่ายตังค์
ต้องจ่ายตังค์นะถึงจะจองได้ถึงจะเรียกว่าจอง
It's you and me in between these sheets.
โอเคเดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์เสร็จจะไปที่นี่แหละ จ้ะ
เฟิร์สหายไปนานเลยพี่ก็เลยมองไม่อยาก
มาเอาเบอร์เกอร์ละ
ได้ค่ะเดี๋ยวมาบอกชื่อคุณแม็กนะคะ นี่
นี่ฮะร้านนี้นะครับผม The Cook Restaurant ปกติเปิดอยู่ที่ถนนพังงาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปิดทุกวันอังคารตามที่พี่บอกใช่ไหม
โน่ปิดวันจันทร์ค่ะ
เอาปิดวันจันทร์โหย
นี่ดูก่อน
เกือบพลาดแล้วทุกคน
ว่าเบอร์เกอร์ของเราน่าทานไหม
ไหนไหน ดูสิฮะ เป็นอย่างไร โอ้โห
นี่น่าทานเลยเห็นไหม
เบอร์เกอร์หมูแอด
bun เราทำเองนะลองดู
อันนี้ขนมปังด้วยไหม
นี่ค่ะเขาทำเองนี่น้องชายทำเองเขาจบมาเขาทำมาจากโรงแรม5
โอ้ <laughs>
ดาวนะ
ว้าสุดยอดเลยฮะ มีขนมหวานด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่พาไปอะแม่คิมโบเล่นี่จะเป็นเขาทำขึ้นชื่อมากเลยขายดีมากเลย
ได้เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมพาน้องไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับมาหา
เดี๋ยวพี่พาไปที่คิมโบเล่ แน่ใจนะสัญญามาหาพี่นะไม่โกหกกันนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวมาหาจ้ะไม่โกหก <laughs>
เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ร้านคิมโบเล่
โอเคจัดไปครับผม
เพราะว่าเขาขายหลายอย่างมีพิซซ่ามีเบอร์เกอร์มีคิมโบเล่ขนมพวก dessert นี่เขาทำเองนะคิมโบเล่จะขายดีมากเลย
โอเคได้เลย
เดี๋ยวไปได้ค่ะกรรมวิธีไปกิน
ตามสัญญาเดี๋ยวเราไปด้วยกันโอเคครับผม
ครับ
เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> มาถึงฉากที่เราจะต้องปิดคลิปกันแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้คุณป้าผมต้องขอโทษจริงนะครับคุณป้าออกร้านที่ขายเบอร์เกอร์นะครับผมที่ชวนว่าจะไปร้านขนมหวานเพราะว่าคุณป้าบอกว่าสัญญากันแล้วว่าอย่าให้โกหกป้านะอย่าโกหกคนแก่นะมันบาปนะ <laughs> ผมไม่ได้โกหกนะแต่ว่า พอดีน้องเขามีการเล่นดนตรีกันนะครับผมแล้วเสียงค่อนข้างดังมากเดี๋ยวอยู่ข้างในเนี่ยถ้าคลิปติดเข้าไปเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์อีกเดี๋ยวคลิปเราจะไม่ถูกดันเนาะพี่เบนนะ โอเค ก็สุดท้ายก็ขอฝากช่อง Win It's OK นะครับผมให้ทุกคนไปติดตามนะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
I like the I like.